โอเค สาธุสาธุ ชื่ออะไร ไม่เคยมา คุณโยม เอ่อคุณโยมเอ่อคุณโยม เอ่อ ตรีสุคนแจ่มจำรัด ตรีสุคนแจ่มจำรัด ในมาทำบุญตักบาตรเป็นประจำอยู่แต่ว่าก็ หัวสมองคิดไม่ทันยังไงก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยิ่งแปลงปกปักรักษาคุณโยมที่มาทำบุญประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณโยม ตรีสุคนจันจำรัดขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาลาทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเทินพลังบุญที่ถวายในวันนี้ขอให้คุณพ่อสุพินแจ่มจำรัดเด็กหญิง ชนิดา แจ่มจำรัดขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาระทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ส่วนท่านต่อไปนางสาวนดิ นาดิ รติการ จันจันรัตน์ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้แข่งความหนาวเหน็บมาทำบุญก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยินแปลงโปรดปัรักษานางสาวรติการ จัน จันรัตน์ขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
ชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะทิวาธนสีเลสเนจังวุฒังปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุ